ผมไปเช็คที่ธนาคารแล้วในบัญชีบริษัทส่วนตัวของเรเฉียนมีเงินสองก้อนใหญ่เข้ามาภายในสองวันตรงกับจำนวนที่ถ่ายคลิปมาได้ครับ
เรเฉียนเลี่ยงผู้จัดติดต่อพ่อค้าเพชรโดยตรงต่อรองกับลูกค้าเก็บส่วนต่างเองแบบนี้เรียกว่าคอร์รัปชันชัดๆ
เขาละเมิดกฎหมายฉ้อโกงข้อที่เก้า กับกฎหมายลักทรัพย์ในข้อที่สิบหกเอง
ตำรวจฮ่องกง เราสงสัยว่าพวกคุณเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณี
ตำรวจ เราสงสัยว่าพวกคุณเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณี
ให้ฉันช่วยเธอ
โอเค
ไม่เอาไม่เอาอย่ายุ่ง
ไม่จับแล้วไม่จับแล้วไม่จับแล้ว
อย่ายุ่งกับฉันอย่าแตะต้องฉัน อย่านะ
สักวันหนึ่งฉันจะพาเธอไปเยอรมัน ไปร่วมงานเทศกาลดนตรีขนาดใหญ่ๆเลย โอเค
ขอบใจนะอีฝัน
下雨天總掛念從前，球場上那。